ใครที่มาจากแชร์บ้าง
แชร์ช่วยช่วย
ใครที่มาจากแชร์บ้างครับผมแชร์ไปสามสิบคนเมื่อกี้ มีใครมาจากแชร์สามสิบคนปะ ไม่มีเลยเหรอเงียบกิ๊บนะ ไม่มีจากแชร์เลยเหรอ ไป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  ไปเลยดีกว่า
หนูมาจากแชร์ตอนแรกแรก
อ๋อ ตอนแรกยังไม่แชร์เลยผมยังไม่แชร์เลยตอนแรกอะ ไป ไปกันเลย มาทุกคน เราจะหมุนในนี้กันสามใบนะทุกคน สามใบมา หนึ่ง โอ้โหได้อันเดียว สอง
แชร์ปุ๊บมาปั๊บ
ว้าวได้สองใบ สาม โอ้โหได้หนึ่งอัน ต้องสะสมอีกเท่าไหร่เนี่ยทุกคนสะสมอีกสามร้อยวันนะ ไม่ตกไปตรงนี้สักอันนะเนี่ย เนาะทุกคน หมุนของหมุนของก่อนพี่แตงเล่นไหมพี่แตงมายังเนี่ย หมายถึงใครหรอหมายถึงใครหรอ พี่ลิลลี่เล่นไหมพี่ลิลลี่
เล่นด้วย
มาเลย ใครจะมาก่อนพี่ลิลลี่หรือพี่แตง ใครจะมาก่อนพี่ลิลลี่หรือพี่แตง
หมายถึงคนแชร์ไปเมื่อกี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีครับทุกคน เข้ามาแล้วเริ่มกดแชร์นะทุกคน มาเลยพี่ลิลลี่มายัง ขาดพี่ลิลลี่แล้วพี่ลิลลี่แป๊บนึงนะ
ไม่เล่นละแบตจะหมดถ้าเล่นเกมแบตหมดไว
อ๋อ มันเรือเหรอ อ้าว
อยู่ครับ
ไม่ทันนะทุกคน
เต้น
ไม่ทันพี่เชอรี่ไม่ทันนะ
เดี๋ยวแป๊บ ขนาด
เกมหน้านะพี่เชอรี่เกมหน้านะ
เต้นสี่สี่ ขนาด
อะไรอีกเนี่ย
ไรอีกเนี่ยห้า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 
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเรียกชื่อผิด
เรียกชื่อผิดอีกแล้ว
ลิลลี่ไม่ใช่เชอรี่ขอโทษได้ปะล่ะ เรียกผิดอ่ะ เอ้า มามามาพี่พี่ลิลลี่มาเร็ว ลืมเปิดไมค์ ใช่ละลืมเปิดไมค์จริงด้วย มามาพี่ลิลลี่มาเร็ว
เสียงเหมือนเด็กน้อย
เดี๋ยวมันเด็กน้อยมาเร็วพี่ลิลลี่ มาเร็วๆพี่ลิลลี่เดี๋ยวก็ไม่ทันอีกหรอก มาเร็วๆมาเร็วๆ
เล่นสีสีไหมพี่
ไม่ค่ะ
โอเค
มาเร็วพี่ลิลลี่มาเร็วเร็ว
เสียงแอบเหมือนน้องนโมบ้างหนูเลยอ่ะห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใครอ่ะใครน้องมะโมอ่ะ ใครคือน้องมะโมอ่ะ
คนดังจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เอาไม่ได้ยินเสียงสิริเหรอ
คนดังหรือเปล่า คนดังจริงหรือเปล่า
ส่งส่งไว้
มาแล้วพี่ลิลลี่ไป ไปกันเลย
ไม่คนดังจริงปะเนี่ย
ทุกคนพร้อมแล้ว
จริงจริงจริง
กันล่ะ ไปกันเลยสิ
ผู้ติดตาม
ไม่ค่อยน่า
ตามเออ
เอาเสียงเดิมเถอะเดี๋ยวโดนด่า
ใครกล้าด่า มาจับมันที่ด่ามันหน่อยนะ
เขาเล่นกับแกได้ไง
อ๋อ เพื่อนบอก อะไรยี่ บอกให้ไปนอน
นี่ตอบแกชื่ออะไรวะ
สวัสดีครับพี่ขนม พี่ขนมมา
ก็ชื่อชื่อ ก็ชื่อในเกมนั่นแหละ เห็นชื่อในเกมไหมล่ะ
แกไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่ ก็เข้าตามมานี่แหละ
เติมจริงเปล่า
เติมแล้วกัน ไอเกมมังกรด้วยเจ็ดอ่ะ
ไปทุกคน
ด้วยแสงกับเพชรอ่ะ
Sister Nut didn't wait for me to play with her because my battery was running out.
โอเค thank you and you อุ้ย ตกใจนึก
โอ้พี่ลืม
แบบไหน
เสียงเดิมเลย
เสียงเดิมเหอะพี่ก็บอกว่าเสียงเดิม
ฟังเสียง
สวัสดีครับทุกคน
พี่เล่นด้วยนะ
ได้ไหมไหลแย่ไหม เล่นด้วยเหรอมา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 เล่นด้วยใช่ไหม
เสียงเด็กจะหลอนหูอันนี้ อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
ผมไม่เด็กนะ
อังกฤษเกรดสี่ชัวร์
แน่นอนผมอังกฤษเกรดสี่ครับผมทุกคน
ระวังคนคนตึงด้วยบอสใส่บอส
ได้ปืนแล้ว
โอเค พี่จำผมได้ไหมที่ผม
ของหน่อย
นี่มันอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันยิงอยู่มันยิงอยู่แล้วมันโดดลงมาแล้ว มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว เสียงกูเป็นอะไร
เนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่นัทหนูจะหลอนเสียงพี่ไม่ได้นะฮ่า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 
เฮ้ยมันเข้าหัวไม่แตกเฮ้ย
เฮ้ยพี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นอะไรครับ
ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่อ่ะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ข้างหลังตายแล้วเหรอ
แกชื่ออะไรวะ
ดูเอาเองดิ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
โอ้ยเหมือนอ่านออกน้องไปถามไอ้ปูนนี่เรื่องอะไรพิเศษอะปูนอ่ะ โอ้
พี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อนัทครับ
พี่เขาชื่อนะชื่อเล่นอ่ะ
นัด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  แม่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยอันนี้ถามนี่ถามชื่อแม่แปลกละ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
ถามชื่อแม่แปลกละ พี่ไม่ต้องตอบผมนะพี่
มามามาฝึกภาษาเกาฮีกัน
ตอบได้ตอบได้
พี่นัทเขาอยู่ดีๆก็มางอนหนู
อะไรวะ วิชาเกาหลีกัน
ใครอ่ะใครงอนอ่ะ
ภาษาอะไรวะพี่
ยิงแม่งเลย
ใครงอนอ่ะใครงอนอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่เป็นผู้ชายแต่พี่แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
ผมเป็นกระเทยครับ
เจอ
เฮ้ย
แดงแป๊ด
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดผมพูดผิดผมเป็นเกย์ครับ
เอาดี
พี่นัท
เฮ้ย
พูดผิดผมพูดผิด
ผิดแล้วพี่
โคตรรั่ว
ว่าไงพี่ขนมว่าไง
เฮ้ยพี่อันนี้คนจริงๆพี่ไม่ใช่บอท
ผมยังไม่เห็นใครเลยเนี่ย
แดง
เฮ้ย
แดง
เฮ้ย
ยิงแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะตั้งค่าผมมันคมจริงๆ
คนนี้ขอพี่คนนี้ขออ้าว
อุ้ยยิงไม่โดนทำไมยิงไม่โดนแล้วตัวนี้
เออมันวิ่งหนีอ่ะ
ภาษาเกาหิฮันยู
แจกตั้งค่าเลย
พี่กะจังเลย
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ
เอา
ครับ
คนละนัด
เอาเลยตุ้ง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 
กะจังเลยครับ
ตุ้งตุ้งแตก
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมเป้าไม่ล็อกอ่ะ
เอ้ย เอ้ยอย่ามาแย่งของดิ
ด้วยโดนลุมสามหนึ่งช่วยด้วย โดนลุมสามหนึ่ง
โอ้ยยิงทำไมวะ
เสียงผิด
โดนลุมสามหนึ่งอุ้ย
เสียงผิดข้าง
อุ้ยโดนลุมสามหนึ่งน่ากลัวจังเลย
คนละนัด
เฮ้ยพี่นัทอยู่ไหนอ่ะ
คนละนัด
อุ้ยมันน่ากลัวมันโดนลุมสามหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเอาไงดี
เราไปทำไมก่อนเอ้ยเก็บห้า
เล่น Free Fire ไม่เป็น ช่วยด้วยผมไม่เคยเล่น
ไม่เชื่อ
Free Fire
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ยิง
เฮ้ยพี่ไปไหนเนี่ย
ความในใจไอ้ตังบอกว่า
ผมมาหาคนยิงครับ
ว้าว
อ๋อ
บราเธอร์นัท
ว่าอย่าง
โหมันยิงอย่างแรงเลยบอทหรือคนวะเนี่ย โอ้โหบอทนะเนี่ยทำไมไม่ยิงแรงจัง โอ้ยิงไม่ตาย เลือดเท่าไหร่
พิซึโอโอวาไฮ
เฮ้ยพี่ไปไหนวะ
เท่าไหร่ เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
พี่เล่นจากเปล่า
ช่องใหม่มา
กากครับ
โอ้ยไม่เชื่อพี่อยู่แรงแดงอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
หนูเพิ่งอยู่แรงโกเอง
เจอแล้วเจอ
ไม่
พี่พูดอะไรวะ
แล้ว
คนดูเขาแบก
Do you like women or men?
โอเค thank you and you
พี่นาฮิ
ตายเปล่าพี่
ตายครับตายตาย
เยสตึงจัด เอ้าไปไหนกัน เนี่ยชอบวิ่งหนีกันอะ
เจอแล้วเนี่ยมันมันเก็บ
พี่นาหิ
มันเก็บอันนี้อ่ะมันเก็บ airdrop อยู่ข้างบนอ่ะเห็นปะวงฟ้า
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นหัวมันเหรอมันโดด
โอ้โหกดตีนไม่ขอเถอะ
มันโดดอยู่บนที่กล่องวงฟ้าน่ะนั่นน่ะมัน
วิ่ง
เราเล่นเราเล่นเห็นเห็น
โดดอยู่น่ะ
เอเคมังกรยิงหัวของผม
ไม่เห็นจริงๆเหรอ
เห็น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 
โอ้
เฮ้ยนี่คนตึกเอ้ยมึงมาตั้งไอ้วอลดัก
แต่แต่ คนที่ ใจอะโอ้โห
I don't know Ash Wonder
โอ้
ที่ใส่ตาด้าน
Woman.
มาดิมาดิ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยพี่ช่วยหนูก่อนพี่
ฮะฮะอะไรพี่
เอ้ยทุ่งเอ้ยมันคือทุ่ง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 ตำมะฮุงบะใส่น้ำปลา
โอ้ยเจ็บลม
ไล่ ไล่มันแบบพี่ตูน
ขอเพื่อนดูเลย
ไล่แบบพี่ตูนไล่แบบพี่ตูนทุกวันนี้ปังปังปังไม่โดน ไล่บัก บักทุ่งทุ่งทุ่ง บักทุ่งทุ่งทุ่งเจ็บนะ
เอ้ยบี้ระวังดิฮะ
ทุ่งทุ่งทุ่งแตก บอกแล้วถ้าพูดอีแบบ
โอ้ จะตายแล้ว
ไอ้เป้ามันจะตึง
เฮ้ย
แต่ให้พูด
อุ้ย
มันอยู่ตรงนี้
ตามไอ้เป้า
มันอยู่หลังหินมันอยู่หลังหิน
ตายได้ไง เฮ้ย
ระวังระวัง
ตายแล้ว
อย่างโมโหกระสุนมาจากไหนโมโหเลย ระวังระวัง
มันอยู่หลังหินพี่
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เออ
ระวังนะมันอยู่หลังหิน
พี่นัทพี่ตายเร็วจัง
มันอยู่หลังหินน่ะมันอยู่หลังหินน่ะ
เออพี่ตายเร็วจังวะ
ระวังพี่มันยิงมันยิงพี่อยู่
I love you, my beautiful sister Nat.
น่ะ เออนั่นแหละ thank you thank you and you
พี่สองตัวสองตัว
เออนั่นแหละมันอยู่หลังหินระวัง
พี่หลังหลังหลัง หลังแซมแซม
อุ้ย
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เหลือเหนือคนเดียว เฮ้ยมันจะตายแล้วนะ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วน้ำจะแตก โอ้มาดิ
เฮ้ย ทำไมวันนี้นั่นดูจัง
ไม่ไหวแล้ว
ตัดเสื้อเป็นเสื้ออะไรอ่ะ
หลังหินนะพี่
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เอ้าคนไหน
ข้างบนหรือเปล่า
ไป
คนดังจริงปะ
นู่นนู่นหลังตู้หลังตู้หลังตู้นู่น หลังตู้ไม่ใช่เหรอ
เออเลย
ตู้หลังอ่ะตู้ตู้เหล็กอ่ะ
นี่
พูดอะไร
เออนั่นแหละตู้
คิด
มันพูด
เหล็กนั่นแหละ
ว่าถูก
อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
เอ้า
เอาตายแล้วเหรอตู้เหล็กอ๋อนั่นการคานอยู่ข้างสะพานอ่ะ
เอ้ย ไอเหนือมันคานอยู่เอ็งไม่เห็นหรอ
ข้างสะพานอ่ะมีข้างข้างสะพานตายแล้วตายแล้วข้างสะพานข้างบนอ่ะ
ใครอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่บนสะพาน
ใช่ใช่
พี่ผมกลัวผมเล่น Free Fire ไม่เป็นจริงๆ
ไม่เชื่อ
ผมผมเพิ่งยิงไปแค่ หนึ่ง kill เอง
โอ้โห
เพิ่งยิงได้ไม่เยอะเลย
อันนี้ เก้าเลยเนาะ
ผมชุบผมผมรวย ผมรวย
สวัสดีครับพี่ซิ
ซื้อเลยหมดเลยซื้อ
ขวดทองเลย
นพี่ซินเล่น
สวัสดี
เออ
ไหม
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดี
พี่ซินเล่นบอ พี่ขนมเล่นเหรอพี่ขนมเล่นด้วยเหรอมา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 
ใหญ่ใจ เอาพี่นัทไปอะไรตรงนั้นอ่ะ
ผมเล่น Free Fire ไม่เป็นนะพี่นะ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  ผมไม่เคยเก็บสี่ตัวพี่เลย
เอ๊ะเมื่อกี้ตายตรงไหนอ่ะอ๋อตาย
ตอนเล่นสี่สี่จริงนะ
เฮ้ยพี่ไปอะไรตรงนั้นเฮ้ยพี่
ตายตรงไหนอ่ะ
นี่ผมขึ้นไปบนกังหันลมเลย
พี่อะไร
มัน
หาปืนก่อนนะไม่มีปืนเลย
เจอคนอ่ะ เติมไฟกันหน่อย
นับหนึ่งถึงสิบให้หน่อย
โอ้ยพี่นัทไปไกลจัง
หนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสิบไง
ไปอีกเปลืองเหรียญผมมะเนี่ยผมหมดตูดแล้วเนี่ย
อะไร
อุ้ยหมวกสี่ว่ะ
ผมไม่เหลือตังค์
ตังหาย
ทุกคน
ชุบพี่แล้วนะ
หมวกสี่ว่ะ
แบกหน่อยแบกหน่อย
โอ้ยพี่พี่โดนล่าอีก
สามร้อย
I love you very much but I am a gay.
ไม่มีปืนไม่มีปืนปืนไปไหนหมด
ไม่สามร้อย เอา
เอาไหม พี่ผมไม่ไหวแล้วเนาะ
เออไม่มีตังค์แล้ว
ปืนก่อนนะ
ผมหมดตูดแล้วนะพี่
ไม่มีตังค์ชุบ ไม่มีตังค์ชุบพี่
เอาไปเนี่ยสรุป
ผมก็บอกแล้วว่าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตก
ใช่จ้า
เออ
เฮ้ยปืนไม่มีเลยเหรอ โธ่ปืนไปไหนหมดอะครับทุกคนเจอแล้วไปเก็บไอ้ดอกก่อน
สังหาทางซ้ายนะ
ใช่จ้าหนึ่งสองสาม
ผมเป็นลิงพี่ผมเป็นลิง
สี่ห้าหก
ผมเป็นลิงอ้าว
เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคว่าสิบแล้วพี่แตง
อ้าวลิง ลิงตก ใช่ลิงตก ว่ะ
เฮีย
ไม่มีปืนเลยอ่ะจริง
พี่ก็มาหาผมดิ
จริงอ่ะ ไหนวะแกอยู่ไหนวะ เนี่ยตังหมดโอ้พี่ไป
โอ้โห
แป๊บ
แล้วพี่ไปเลย
โหนไปหาพี่นัท
แป๊บ
พี่ไม่เจอปืนที่ผมอยากเล่นเลยอ่ะ
เหมือนกันเลย
โยรีบวิ่งเข้าวงดีกว่า
เอาวะวี เอส เอส ก็ได้ว่าจังหวะนี้
เฮ้ยวง
V
ผมไม่อยากเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปดอ่ะแม่งยิงเบาใช่ไหมยิงหัวเข้านัดละห้าสิบ ผมอยากเล่นวูดแบคเกอร์อ่ะยิงหัวเม็ดเดียวแตก
มันมันเริ่มลดลงแล้ว
ฮะฮะอะไรพี่
ด้านบนมันเห็นอะไรแบบๆวะ
ไปหาเข้าวงดีกว่า
ต้นไม้มั้ง
พี่นัทไปด้วยกันไหม
มามามา มันอยู่ข้างบนไหนเห็นปะแดงแดงอ่ะจุดแดงแดงอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นเห็นพี่ตาล่าตาล่าไม่เปิดตาล่า
เอาหมูเด้งไปไม่มีไรให้ละ
เอาหมูเด้งไปขอบคุณหมูเด้งด้วยนะครับเว้ย
เอ้ยพี่ตึงเจ้า
ผมก็คิดว่าเสียงรถที่ไหนที่ไหนได้เสียงพี่ไลท์หนูอะเสียงมันสะท้อน
อืม
สะท้อนเสียงมีไลท์อ่ะ โอ้คิดว่าแม่งไหลหลังอะ มาเร็วมาอยู่ตรงตาล่าเลย เจอแล้วพี่ผมเจอผมเจอ แดงขึ้นมาขึ้นมาล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
พี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
พี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่สงขลาครับขอบคุณหมูเด้งหนึ่งอันจากพี่แตงด้วยนะครับ
เจ๊อยู่สงขลา
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
โอ้ยผมเพิ่งยิงได้สองคิวเอง
ตา เชื่อ
ในที่สุดก็ได้กระเป๋าสาม
ผมได้ศูนย์คิว เอาดิผมได้ศูนย์คิว
ขวาขวาพี่อยู่ขวา อยู่ขวาขวาขวา
ขวาพี่
อยู่ ดับเบิล อ่ะ
เหลือเก้าบาททำไงดีอ๋อไปหาดูไลฟ์คนอื่นเอาซองดีกว่า
ไปด้วย เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยค่อยไปด้วย
หาดูอะไรคนหนึ่ง
หนูอยู่สระบุรีพี่อยู่สงขลาหรอ
เอ้ย
ใช่แล้ว อยู่หลังกำแพงอ่ะอยู่หลังกำแพงอ่ะ
พี่ผมมีประตูวะพี่ผมมีประตูวะตามมาตามมาตามมา
หลังกำแพงอ่ะตรงไอ้วอร์ดปะ
ตามมาพี่ตามมาตามมา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมากเจ็บมากหลังกำแพงเจ็บมาก
ไหนไหนพี่พี่ผมไม่ดูพี่ไลท์
เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
หลังกำแพงอ่ะหลังกำแพงอ่ะ
ตังไหนตัง โอ้นั่นไง
ระเบิดระเบิด
สงขลาภาคไรนะ
ไอตัวเดิมเปล่าวะพี่
โหมันใช้ไงวะไอ้บอกเลยได้
ไปแล้ว มันไปแล้วมันหนีไปแล้ว ข้างหลังอ่ะ
ต้องการยาเปล่า
ข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลังอีกตัวนึงอ่ะเห็นปะตรงบ้านบ้านฟ้า
ฟ้าฟ้าอ๋อเห็นแล้วพี่ เก้าหกพี่เก้าหกเก้าหก เก้าหกเก้าหกตามมาตามมาตามมา ผมพาไปชาร์จเอง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ผมมีซ่องใหม่ผมก็เข้าอ่ะ
อยู่หลังเต็นท์อ่ะ หลังเต็นท์หลังเต็นท์
ไงพี่ผมมาหลังไปละ
เต็นท์บนเต็นท์บนไม่ใช่เต็นท์
Can I play with your eye?
ล่าง เต็นท์บนเต็นท์บน
เต็นท์บน
เจ็ดสิบพี่เจ็ดสิบ พี่ตรงนี้แบบ
เป็นคนสระบุรีแต่พูดใต้ได้
เนี่ย โดน
อ๋อเป็นคนตัดเลยแต่ได้ได้เหรอ
แตกพี่
หลังมาหลังมา
แตกแล้วพี่แตกแล้ว
หลังมา
ตายแล้วมันตายแล้ว
พี่นัทพี่นัทโชว์หน่อยพี่นัท
ฮะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์อะไรอ่ะ ด้านหลังมา
โชว์ตึงหน่อยพี่
อะไรนะ หลังมาหลังมาโหลนอกหมอกอ่ะ
พี่โชว์ก้อนสกาสามอ่ะ โชว์หน่อยสกาสามอ่ะ
เอ้า ตรงไหนวะ
วิ
โชว์ skin เมกาโลดอนพี่หน่อยดิ
หลัง
เฮ้ยพี่พี่ระวังตาย
หลังหลังรถหลังรถ หลังรถอยู่หลังรถ
พี่ชายมีอะไรก็คุยกันดิพี่
มันอยู่หลังรถบัสอ่ะ
เนี่ยผมเจอแล้วพี่ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่เจ็ดเก้า แต่ผมสงสัยทำไมพี่ไม่กดแรงวะ แค่ในจิ๊บจิ๊บสำหรับผม เออพี่ผมไปแล้วนะพี่ผมไม่ชอบมาพวงหรอกยังไงพี่ก็ตายเหมือนเดิม
จริงเหรอ พี่อยากเล่นแรงเหรอ พี่อยากเล่นแรงเหรอพี่พี่พี่กดปะล่ะถ้าพี่กดผมก็กดอ่ะ
โอ้ย
ผมก็เล่นอ่ะ
อุ้ยหลังแพงหลังแพงวะ
เทเมนยานาวยุม
ทุ่งทุ่งเหรอ
เฮทัมเอดารามิยนาเอกามาฮิลา
ลุงลุงล้ม
นะ
เอ็น ตุ้มตุย
ล้ม
ตุ้มกุย
วิล้มแล้วล้มแล้ว
ตุ้มกุยก็มา
เฮ้ยไอเนี่ยชนะคนเดียวว่ะ อู้อ่ะอู้
จะไปชุบ
เทเมนยานาวยุม เกโจโคยพานาปราการานีซามัสยาอูบีทยาเชเอนสาราคารา
กู้นะ ผมเล่น Free Fire ไม่เคยเป็นนะ
What language first?
เอาวงไม่
พี่ศัตรูเหลือสอง
จริง
มันอยู่มันโหด
มันไประเบิดมาใกล้ผมพี่
ไหนวะผมไม่เห็นตัวมันเลย
น่าจะอยู่ด้านบนบ้านฟ้า
อุ้ย
ผมเจอแล้วเนี่ย
ด้านบนบ้านฟ้าพี่
จัดเลย
จำเอาไปแล้ว
เข้าหัวไม่แตกว่ะ
เว้ย
บุญพังของพี่เอ้ย
ไอเหนือ
แม่งมาได้ไงวะ ไม่
ไม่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 เห็นไอ้ว่ามันแล้ว
ตัวตึง ผมตัวตึงที่สุดในทีม
พี่พี่ตายไหนอ่ะ
ผมจะมาเตะตอนนี้มันก็ไม่ได้
มันอยู่ไหนอ่ะ
โดนล่าว่ะ
ที่เราไปดูตรงกล่องศพผมแม่งแปลงร่างเป็นพุ่มพุ่มไม้
ผมเห็นไปแล้วเมื่อกี้ผมเห็นไปแล้วแวบๆมันหายไปไหนแล้วไม่รู้
อุ้ยใครล้ม เดี๋ยวเราสองคนนะพี่
เมื่อกี้ผมเห็น
หนูกากมากมาก
มันวิ่ง ไป
เฮ้ย
มาก
ไหนแล้ววะ
พี่พี่ชุบผมได้คนหนึ่งนะแต่พี่กล้าออกเสียงโมเสียงเสียงตายไปอ่ะ
มาก
ตู้ชุบอยู่ไหนพี่ตู้ชุบอยู่ไหน
ถ้าพี่ชุบผมก็ก็เอ้ก็ดีนะพี่
ตู้ชุบอยู่ไหนอะ
อาจจะกลับมาชนะก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่ตู้
บอกหนูไม่อาบน้ำพี่อาบน้ำนานจังคิดว่าตกซ่อมละ
ผมยิงไปสิบสามคิวนะพี่
ตู้ชุบอยู่ไหนอะตู้
แต่ผมเสีย ปืน
Can I live in Hawawa?
ปืนซองไอ้
ผมหาตู้ชุบไม่เจออะ
ซองอะไรวะจำชื่อไม่ได้
ผมหาตู้ชุบไม่เจอพี่ตู้
ไอ้ซองเอ่อ
ตู้ชุบอยู่ไหนอะ
เอ็มห้าเก้าศูนย์อะ
เอ็มห้าเก้าศูนย์ไหนวะ
เอ็มเอเอ็มห้าเก้าศูนย์แล้วแหละ โหพี่เคยตั้งกับระเบิดไว้อย่างยาวอะ
อุ้ย มันมาแล้ว
ไหนพี่ผมไม่เห็น
เออไม่ใช่กับระเบิด
อุ้ยมันอยู่
ตัวมันเลย
เกโยซึนดังซิเนสดาลาโยอิเซลนิดา
กับหนู อุ้ย มาสิมาสิ
ยังไงพี่พี่พี่ตรงกำแพงกำแพง
อุ้ยอุ้ย
ผมเห็นแล้ว
ฝั่งขวาพี่
โอ้
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไอตัวเดิม
มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งเหรอ
มันอยู่มันอยู่กับหนูอ่ะ
พี่ดักรอมันดิพี่พี่ พี่ไม่ต้องขึ้นพี่รอมัน
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ โอ้ยอยู่
พี่เล่นซับพี่เล่น support เหรอ
ได้ไหมใส่เสื้อได้ไหม
อุ้ยใบสัน
มันอยู่ไหนอะ
พี่เขาจะจับใบสันยิงแรงๆตึงๆระยะไกลไง
หึ ก็สวยอ่ะ
ตัวนี้แปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้รถ
นี่
เออ
พี่
แค่ใน
โอ้
อะไรอะอ่านไม่ออกอะพี่เอามันคนละตี้กันเหรอ
คุณตี้พี่
นึกว่าตี้เดียวกัน
ใช่พี่พี่คิดเหมือนผมเลย แต่ตัวนี้แหละที่ยิงผมไม่เสื้อขาว มาดูกันว่าไอ้นี่มันจะแก้ผมเปล่า